เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะอายาตอลาคามาเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้มีการโพสต์บนบัญชี X นะบอกว่าเยเมนจะต้องชนะอย่างแน่นอน นี่เป็นทางเดียวที่จะได้มาจากการต้านทาน และสิ่งที่จะทำให้สหรัฐและพันธมิตรตื่นตระหนกในวันนี้ก็ความจริงที่ว่าประเทศมุสลิมยังคงยืนหยัดกันอย่างมั่นคงและการต่อต้านการยืนหยัดของเราจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพวกเราเพราะฉะนั้นท่าทีของอิหร่านก็คือยังไม่ยอมนะแล้วก็ ประเด็นเรื่องของการส่งอาวุธเนี่ยเหมือนกับส่งสัญญาณเหมือนกันนะฮะบอกว่าก็จะสนับสนุนฮูตีต่อไป เมื่อคืนพีทเฮกเซกนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐออกมาให้สัมภาษณ์เกรี้ยวกราดมากนะฮะบอกว่า มีคนนักข่าวถามบอกว่าเอ้ยโจมตีแบบหว่านแหอย่างเงี้ยนะแบบปูพรมแบบเนี้ยมันทำให้พลเรือนเสียชีวิตเยอะมากนะพีทเฮกเซกบอกว่าเขาไม่ได้สนใจสิ่งที่เรียกว่ามนุษยธรรมในเยเมนสิ่งที่เขาสนใจก็คือการกำจัดฮูตีให้สำเร็จนะ อันนี้คือท่าทีของรัฐบาลสหรัฐนะไม่ว่าจะเป็นจากทรัมป์หรือจากรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งเป็นสายฮอกนะเหยี่ยวแข็งมากไม่สนใจเรื่องชีวิตของผู้คนนะแต่ว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือการกำจัดฮูตีนะคิดว่าการโจมตีในลักษณะนี้นะจะคงยับดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะเพื่อเป็นการกดดันอิหร่านไปในตัวด้วยนะแล้วก็ ถ้าเกิดสหรัฐแสดงท่าทีว่าไม่ได้สนใจว่าจะมีพลเรือนเสียชีวิตมากขนาดไหนเนี่ยภาพอย่างนี้ก็คงจะเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อวานทรัมป์ออกมาบอกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐออกมาบอกนะบอกว่าการโจมตียังไม่มีกำหนดว่าจะหยุดเมื่อไหร่จะโจมตีไปเรื่อยๆ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแล้วก็ต้องการสนับสนุนสื่ออิสระอย่างช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีสามารถอุดหนุนสินค้าแบรนด์ทาราได้ในตะกร้าที่ปักไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ